เบิ่งที่ทำงานผัวข่อย หม่องตากขี้หมู ลาวก็ดูดุ ดูปลูกนั่นปลูกนี่พุ้น อยู่หนองพุ้น พุ้นเอิ้นหาไปกินข้าวบ่ได้ยิน เบิ่งนะ ลาวดูปลูก แต่ลาวก็บ่ดุเสียหญ้าเด้พุ้นน่ะ ฮกๆ ลาวก็หม่นปลูกไป ข่อยละเมื่อย ข่อยได้มานำเสียหญ้านำก้นลาว บ่เสียหญ้าก็เสียดาย เบิ่งแหน่มันก็งามๆ บักถั่ว หม่องพุ้นมันไถมันหลังไคแหน่จักหน่อย ปลูกอ้อยปลูกกล้วยแซมกันไปแล้ว อันนี้บักถั่ว ขึ้นงามดี มาเสียหญ้าให้ลาวก่อนพี่น้องเอ้ย ได้เวิ้งหน่อยๆ หนึ่งเมื่อย หญ้ามันถี่ ฮากมันหลาย พุ้น อยู่ไฮ่หนองพุ้น ผัวข่อย ลาวลงไปหนองน้อยอยู่หั่น ข้างไฮ่นา จักเพิ่นไปเฮ็ดหยัง เมื่อยนำไป สิเสียหญ้าให้ลาว นี่ก็คอกหมูแม่พันธุ์ เอิ้นกินข้าวบ่มา ข่อยกินอิ่มแล้วเด้ หากันบ่พ้อ อันผัวลัดทางหนึ่ง เมียลัดอ้อมออกทางหนึ่ง หากันบ่เห็นจักเทื่อแต่ละมื้อ อันเวิ้งนี่ ไปไสมา ฮะ ข่อยกินแล้วเด้ ได้ปลาหยัง ปลาตะเพียน โอ้ ข่อยคือเมื่อยแท้ ข่อยกินแล้ว พุ้น ปลูกอ้อยประเทศโน้นโจโกกเก๊ๆ ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยใส่ป่ากล้วย อันนี้อ้อย อ้อยคั้นน้ำ ปลูกบักกล้วยนำ กล้วยน้ำว้า มาหม่องบักถั่วเพิ่น นี่สิได้เสียหญ้าให้ลาวแล้วมื้อนี้ โอ้ย ข่อยกินปลากระป๋องกับหมกหน่อไม้เลย เอาไปขังไว้ซะก่อน มันตายอยู่บ่ เอาใส่กันนี่ไว้ถ้าปิ้งมื้อแลง เมื่อยไว้สิเสียหญ้าให้มันแล้วนี่ อย่างที่ขี้ร้ายก็มันสุดแถวอันบักถั่วซะก่อนก็แฮงไค ข้างๆ นี่จั่งเอาใหม่ เอาทั้งเลาะๆ ข้างนี่ซะก่อนมันหก